เอ้ยโยสวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมหมางงเล่นไปเรื่อยนะ EP ที่ 10 แล้วนะ อันนี้สำหรับเกม Dynasty Hero กับ Server 1041 นะครับ คอนเทนต์ของเราตอนนี้คือสายฮิวนะ ตามภาพหน้าปกนะ วันนี้ก็มีหินดิบศาตราตัวใหม่เข้ามานะครับ ของฝั่งวุยนะ จะเป็นหินดิบศาตราของ ตัวทองกวนลอนั่นเองนะครับผม แหม ก็เป็นตัวฮิวอีกตัวหนึ่งนะที่ผมอยากจะเล่นมานานนะ แต่ไม่รู้ว่า มันจะ มีดีอะไรมาบ้างนะครับ แต่ตอนนี้ก็น่าเล่นขึ้นมาเพราะมีหินดิบศาตราทองนะครับ ชิ้นหนึ่งที่มันน่าสนใจมากๆนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในตัวเกมกันแล้วเนาะ ตอนนี้ทีมเราลงไปทีม 6 แล้วนะ ก็เดี๋ยว เรานะจะเอาตัวใต้เกี้ยวออกนะ ตัวใต้เกี้ยวเราจะย่อยนะ ย่อยเอาเป็นตัวเอาไว้ใช้ เรียกว่าอัพไอ้อะไรนะ อัพกลศึกนะกลศึกทองที่เราจะใช้กันนะ ไม้แห้งคืนชีวาเนาะ ครับตัวนี้กวนรอนะ นี่เห็นไหมกวนรอก็จะฟื้นฟูโทสะนะ ตัวไอ้อะไรนะ ตัวสาตาของมันเนาะ และทีนี้นะครับเราก็นะครับมาดูกันนะครับสำหรับภาพของหินหยกศาตรานะครับของกวนรอ กวนรอนะรอลิง <laughs> นะครับเห็นไหมเพื่อนๆมาใหม่นะมาอัปเดตกันเลย เราจะลองเล่นตัวนี้กันเลยนะครับผม อันแรกเลยนะครับก็นภาเนาะ เมื่อขุนพลในสนามทำการเคลื่อนไหวแล้วหากมีเป้าหมายฝ่ายเราที่มี HP ต่ำกว่า 50% นะตัวเองจะทำการเคลื่อนไหวเพิ่ม1ครั้งแต่ละ turn เกิดขึ้นได้มากสุด x ครั้ง x ครั้งนี้ก็คือถ้าลง5ตัวก็น่าจะ5ครั้งต่อ turn นะประมาณนี้นะแต่เลือดต้องต่ำกว่า 50% นะ อันนี้ก็ถือว่าดีนะออกมาฮิวบ่อยๆนะ <laughs> แต่ไม่รู้จะได้ทันฮิวบ่อยนะหรือเปล่านะเพราะเพื่อนๆแต่คนก็เล่นแบบตึงๆทั้งนั้นนะ บางทีอาจจะโดน one shot เลยก็ได้มาดูอันนี้นะครับแสงดาว อันนี้น่าสนนะเมื่อปล่อย skill จะสร้าง damage ทางอ้อมเพิ่มเติมแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับ 100% เลยนะของจำนวนรักษาทั้งหมด damage นี้จะถูกหารเท่าๆกันในหมู่ ศัตรูทั้งหมดทุกๆการปล่อย1ครั้งค่าสัมประสิทธิ์ damage ทางอ้อมจะเพิ่มขึ้น 50% ต่อเนื่องไปจนจบการต่อสู้ อันนี้โกงนะ อันนี้โกงเลยนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่า มันจะสุดขนาดไหนนะ ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าจับตามองนะหินดิบจับตานี้นะ เดี๋ยวเรามาดูอันถัดไปกันนะครับต่อจากแสงดาวเนาะต่อไปก็จะเป็น ทำลายนะครับเมื่อปล่อย skill ทุกหนึ่งครั้งที่รักษาเป้าหมายจะสร้าง damage ทางอ้อม 40% ของพลังโจมตีของตัวเองให้กับศัตรูทั้งหมดนะโจมตีกลุ่มเหมือนกันนะแต่เป็น damage ทางอ้อมนะ คือฮิวเราโจมตีเขา โอ้ถือว่าดีนะครับผม เป็นอีกตัวที่น่าเล่นนะ อันนี้ก็มั่นคงนะหลังจากปล่อย skill จะเพิ่มโล่ดูดซับ damage โดยตรงเทียบเท่า 100% ของการรักษาครั้งนี้และโล่ดูดซับ damage ทางอ้อมเทียบเท่า 100% ของการรักษาครั้งนี้นะครับ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเพิ่มให้เพื่อนหรือเพิ่มให้เรานะส่วนอันนี้ก็ damage ทางอ้อมครั้งนี้ 32% นะเมื่อปล่อย skill อันนี้น่าจะเป็น damage เดียวนะไม่ได้ทั้งกลุ่มนะ นะครับอันถัดไปอันนี้ก็เพิ่มโบนัสการรักษา 48% ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่อันเนี้ยแสงดาวเนี่ยคือ ที่สุดนะตามด้วยนภานะ แล้วก็ลงมาก็เป็นทำลายนะครับแล้วก็มั่นคงนะสี่อันแรกนี่คือน่าสนที่สุดนะแต่ถ้า the best ก็คงต้องเป็นแสงดาวนะครับผม damage ทางตรงไปทางอ้อม 100% นะทางตี้นะ ส่วนอันนี้นะผมก็กดสนับสนุนมานะ เพื่อจะเอากดหินนี้นะก็อันนี้แพ็คนี้175 บาทนะเพื่อนๆ อันนี้ผมจะกดมาแพ็คนี้เพื่อมารีวิวโดยเฉพาะนะ นี่เราจะได้กดอันนี้ด้วยฟรีอีก2ครั้งเห็นไหมเพื่อนๆ อันนี้คือผมก็กดมาแล้วนะตอนเช้านะคือได้ครบมาแล้วตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วไม่ได้หีบทองแล้วมันจะได้เป็น เขาเรียกว่า อะไรสัญญา นะเป็นเศษสัญญาทองนะอันนี้เอาไว้ใช้แทนตัวทองได้นะเอาไว้อัพตัวนะครับอัพนิพพานขึ้นไป มา เราก็ได้เวลาแล้วเนาะ ก่อนอื่นเลยนะเราก็กดพวกนี้ให้หมดก่อนกดไปให้หมดเลยนะครับผม ไอ้ที่เราได้มานะ กดไปเลยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับยังไงเราก็ได้เศษแน่นอน 100% นะครับ <laughs> นี่เห็นไหมเพื่อนๆมีอีกอันนึงนะตัวเศษสัญญาทองมี50แล้วใช่ไหม ทีนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูที่ด่านเนาะไอ้ด่านอะไรนะมือเอกใช่ไหมด่านมือเอกอันนี้นะ แพ็คนี้ก็375 บาทเนาะ อันนี้เราก็รับมาให้หมดเลยนะครับเห็นไหมเศษสัญญาทองอีก110เศษนะครับผม อันนี้เราก็สามารถทำนิพพาน1ได้เลยเนาะ มาตอนนี้เราก็ เข้ามาดูที่ ตัวละครของเรานะครับอย่างเดี๋ยวเข้าไปดูนี่ก่อน ยังดูไม่ได้นะตัวละครเรายังไม่ได้รวมนะครับ <laughs> รวมเศษก่อนเลยนะครับอันดับแรกก็กวนรอนะครับกดมาเลยนะครับ160เศษนะครับผมนี่เศษสัญญาขุนพลทองนะก็กดของกวนรอมานะครับ เตรียมทำนิพพานส่วนหินดิบก็กดของกวนรอมาเช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันนะครับว่า จะเกลือไหมหินดิบศาตานะ ปึ้งนี่ไปเลยนะครับ ลั่นโลกไปแล้วนะครับสายฮิวที่แท้ทรูนะครับผม อ่ะเปิดไป ท่าทางม่วงนะม่วงสังหาร damage กลุ่มพลเดี่ยวนะเดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวกันนะ damage ทางอ้อมด้วยนะ รู้สึกสีม่วงมันจะเพิ่มแค่ 8% นะก็ยังไม่หวือหวาเท่าไหร่นะแต่ก็ ไม่เป็นไรเราค่า status ของหินก็พอส่วนนี้ผมก็กดมานะ เอาจูหลง2นะ แล้วก็ เอาหินอะไรดี เรามี เต่าดีกว่าเพราะว่าเรามีเกาะแดงนะเผื่อได้ของแดงเนาะ ต่อไปก็เอาเป็นมังกรมานะครับ มาเรามาสุ่มพร้อมกันนะครับหินดิบมังกรก่อนเลยครับปึ้งออกมานะครับผมได้ damage แดงนะถือว่าดีนะต้นเกมถือว่าดีนะครับผม นี่เปิดปึ้งมาอุ้ยรวมสมุดนะครับโอ้โหอันนี้ของ The Best นะ เมื่อตายเมื่อตุยเย่นะจะเพิ่มโล่อมตะให้เพื่อนที่เลือดน้อยที่สุดนะถือว่าดีนะ ปึ้งเปิดมานี่บอกเกิดนะครับ แต่อันนี้มันจะเป็น reset ค่าพื้นฐานนะ ค่าพื้นฐานของ skill นะก็คือจะไม่ได้บวก buff ใดๆเพิ่มนะเมื่อเราโดนโจมตีใช่ไหม ใช่ด้วยนะครับ <coughs> นี่ก็เหมาะให้กับพวกตัว support นะเดี๋ยวไปใส่ให้ โจโฉนะตัวนี้น่าจะใส่ให้โจโฉได้นะแต่เดี๋ยวลองใส่ให้กวนรอดูไม่รู้ใส่ได้ไหมนะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นหิน เขาเรียกว่า บ่อเกิดนะก็ตรงตามตัวมันนะบ่อเกิดก็คือเหมือนประมาณว่า skill พื้นฐานเลยนะ ไม่ได้บวกอะไรเพิ่มเติมนะอันนี้ ถ้า ความเข้าใจผมผิดอะไรก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ได้นะเพราะว่าก็ไม่เคยมีใครใช้นะไอตัวนี้นะหินดิบตัวนี้นะครับ มาต่อไปนะครับ เราลงแทนเลยนะ นี่ลงแทนเล่าปีไปเลยนะครับผม แล้วก็ใส่อันนี้แปลเปลี่ยนไปนะ ส่วนเล่าปี่เรานะครับ เราก็จะมาลงแทนไอตัวใต้เกี้ยวเนาะใต้เกี้ยวเราก็จะทำการนะครับย่อยเพื่อเอาวัสดุของ ตัวใต้เกี้ยวนะที่เราไปทะลวงมาต่างๆนานานะ หรืออัพแดงขั้น1นะครับเราก็จะเอามาอัพตัวอื่นแทนนะครับส่วน ตัวที่ย่อยไปนะครับเราก็ ต้องไปกดใหม่นะเพื่อนๆกดเกิดใหม่มันจะมีประโยชน์กว่าไปกด reset มาเลยนะถ้าขายไปเลยเนี่ยคือเราได้แค่ เศษหยกเอามาเปิดตัวเศษตัวเท่านั้นนะแต่ถ้าเกิดว่า เราแค่ย่อยแค่ย่อยแบบเกิดใหม่อ่ะ ไอตัวเราก็ยังคงอยู่นะมันไม่หายนะเอาไว้ทำอย่างอื่นนะ ผมจะเอาไปทำไอ้นี่นะอะไรนะ ไอ้ก้นศึกทองนะไอ้ ไม้แห้งคืนชีวานะอันนั้นเราก็ยังไม่ลืมนะแต่เผอิญ แพทตัวนี้เข้านะผมก็เลยลองเล่นตัวนี้ก่อนเลยนะอีกอย่างมันตรงกับคอนเซปต์ของเราด้วยนะก็คือสายฮิวนะครับผม ฮิวกันให้หลังคาคฤหาสน์เปิดไปเลยนะ <laughs> ตอนแรกเป็นแค่ตัวส้มนะกับตัวแดงนะเราแค่ตัวส้มนะเราก็เอาแค่หลังคาบ้านนะแต่ถ้าเป็นตัวทองปุ๊บเอาหลังคาคฤหาสน์เปิดแม่งไปเลยนะทีเดียว <laughs> โอเคนะครับ มา ตอนนี้เราก็ แรกพบมาเอาไอ้นี่ก่อนศาสตราของตัวกวนรอก่อนนะแล้วก็ติดตั้งให้เลยนะครับ ถึงศาสตราไอหินดิบศาสตรานี้ถึงจะไม่ดีเท่าไหร่นะแต่เราก็ดูเอาค่า status มานะHP บวกนะ HP 11250อ๋อเพื่อนๆมันมี trick เล็กๆนะก็คือว่าหินดิบศาสตราแต่ละอันต่อให้เปิดเหมือนกันอ่ะแต่ status มันไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆ อันนี้เพื่อนๆก็ลองดูนะว่าอันไหน status ดีบวกของดีด้วยแล้วก็ใส่มันไปนะ อันไหนที่ยังไม่ได้ status ดีเราก็เก็บไปก่อนแล้วก็ใช้ไปพลางๆก่อนนะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็ไล่เปิดนะไล่เปิดไอ้สมุดขุนพลนะ อันนี้เราก็รวมนะรวมเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราใส่ให้ไอ้ ให้โจโฉไปก่อนเนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้ หินมาเนาะไอหินดาวต่างๆตรงกลางเรายังไม่ได้มา เราเน้นให้ตัวถึกไปก่อนนะ ยืนหน้านะยืนรับมือรับเท้าไปก่อนนะครับผม ต่อไปนะครับผมเราก็มาฝังกันเนาะ โอกาสคลิใช่ไหม เราก็ใส่ไปก่อนเลยนะคะ บ่อเกิดไม่เกิด ใส่ไม่ได้นะตัวฮิวใส่ไม่ได้นะบ่อเกิดนะอย่างที่คาดไว้เลยนะมันน่าจะใส่ได้ ตัว support ตัวแท้งเนาะหรือไม่ก็อาจจะตัว damage อาจจะใส่ได้เนาะ แต่ผมก็ยังไม่เคยลองกับตัว damage นะนี่โจโฉมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ได้รวมสมุดมานะครับใส่ไปเลยนะครับ ดูมีออร่านะ <laughs> อันนี้นะเราก็ มาดูต่อนะว่าขาดเหลืออะไรเนาะ ส่วนหินในนี้นะเราก็ ใส่ โบนัสไปเลยนะครับ damage กับ cri นะ 22% เนาะ cri ส้ม นะครับมา อันถัดไปนะครับผมเราก็นี่นะที่ผมบอกนะให้มา เกิดใหม่นะเพื่อนๆนะอย่าไปรีไซเคิลนะรีไซเคิลเราเสียเปล่าเลยนะเราไม่ได้ตัวคืนเลยนะอันนี้เรารีไซเคิลยังได้เห็นไหม640เศษจะประมาณ640 640 8ตัวนะ เราจะได้กลับมาคืนมาประมาณ8ตัวนะครับ เห็นไหมซูชิวจ้านกว่าเราก็ได้คืนมาแล้วทีนี้ เราก็สามารถเอาไปอัพตัวอื่นได้นะครับผมเราจะเก็บไว้อัพในอนาคตข้างหน้านะผมไม่แน่ใจว่าเลเวลเท่าไหร่มันจะอัพ เลื่อนศาสตร์ไอ ชุดโนวานะเป็นชุดแดงได้นะ เป็นสีเทพทวนอะไรพวกนี้ได้นะ แล้วก็ต้องใช้ทั้งหมด อย่างละผมไม่แน่ใจว่า12อันหรือเปล่านะ12หรือ18ผมจำไม่ได้นะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆรู้ก็คอมเมนต์ตอบได้นะว่า12หรือ18เนาะ นะครับอันนี้ก็ ต่อไปนะครับผมเราก็ <coughs> มาดูกันนะตัวนี้ ลืมสคริปต์นะครับว่าจะทำอะไรต่อนะครับผมโอ้ขอโทษด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับขอโทษเพื่อนๆด้วยนะลืมสคริปต์จริงๆนะครับ เรากลับเข้ามาหน้านี้ทำไมหนอ ขุนพลใช่ไหมขุนพล ตัวนี้ อ๋อใช่ นะครับ เราก็จะมานิพพานกวนรอผมก็นึกอยู่ตั้งนานนะ <laughs> โอ้ยให้ตายเถอะนะครับเป็นทุกเช้านะครับ ต้องไปหากินนะครับซุปไก่สกัดสักขวดนะ เผื่อจะได้ทำให้สมองแบบ โลดแล่นนะตอนเช้านะตอนนี้คิดอะไรไม่ออกนะช่วงเงินเดือนออกเลยค่าใช้จ่ายบานเลยนะ <laughs> อันนี้ก็คิดอะไรไม่ออกกดนิพพานไปเลยครับปึ้งนี่ นิพพาน1แล้วนะครับผม แม่อยากจะไปประลองเร็วๆเลยนะแต่ ยังนะใจเย็นๆก่อนนะ เดี๋ยวเราจะต้องดูนะว่า จะไปถึงเท่าไหร่นะตัวนี้นะ แต่ใจลึกๆก็คิดว่า ถ้ายังไม่ได้หินไอตัวแสงดาวมันก็ยังไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะถ้าได้หินแสงดาวมามันคือสร้าง damage ได้ด้วยไงให้ฝ่ายตรงข้ามได้ทั้งทีมเลยนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเงื่อนไขอ่ะคือฝั่งเราต้องเลือดเต็มหรือเปล่าถ้าเลือดเต็มปุ๊บนะ มันก็จำเป็นมากเลยนะที่เราต้องเอากวนรอไปไว้ตัวแรกสุดเลยนะ ได้8เศษนะครับนี่รวมไต้เกี้ยวมานะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า เท่าที่ผมเคยเล่นมานะตัวนี้นะ ถ้าสมมุติว่าเลือดเราลดใช่ไหมเลือดเราไม่ได้เต็มแล้วเราฮิวไปอ่ะมันก็จะเขาเรียกว่าไงนะ มันก็จะไม่เกิด damage กับฝั่งตรงข้ามเนอะแต่ถ้าเกิดว่าเลือดเราเต็มอ่ะทุกตัว มันถึงจะเกิดนะ damage กับฝั่งตรงข้ามเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ต้องเอามันไว้ตัวแรกนะ ไว้ตัวแรกนะก็คือว่า ทับหน้าสุดเลยนะแต่อันนี้เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะก็จะเอาจัดตามลำดับเลยนะเอาตัวที่มัน ไม่ค่อยถึกเท่าไหร่นะเอาไว้ด้านหน้าคู่กับโจโฉนะเพื่อเป็น balance นะ มาแล้วถัดไปนะเดี๋ยวเราจะ มาลองกันนะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นนะต้องไปดูก่อนว่า จะลองกับท่านไหนดีนะ เดี๋ยวเซตตัวก่อนนะครับสักครู่หนึ่ง อันนี้เราก็อ๋อใช่เราก็ up level เนาะให้มันเต็มไปให้หมดเลยในเมื่อเรามีของเราก็ up ไปนะครับผม อันนี้ก็เป็นสายฮิวเนาะ อาจจะยังไม่ full เท่าไหร่นะแต่ก็เราต้องลองนะตอนนี้อันดับพลังลบเราอันดับ7ไม่ใช่หมายความว่าเราจะต้องเก่งนะบางทีเราอาจจะแพ้อันดับต่ำๆก็ได้นะเพราะเรื่องการจัดทีมเนี่ยเป็นหลักเลยนะเพื่อนๆเราลองกับใครดีนะครับผม เพื่อเห็นประสิทธิผลและประสิทธิภาพของ skill เนาะเราจะลองกับคนที่พลังน้อยกว่าเนาะอ้าวนี่ละกันท่านแอบฟันนะขออนุญาตนะครับท่านแอบฟัน มา เรามาลองดูกันนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงเจอกับทีมฮ่องตงนะครับฮ่องตงสายไหลนะ ยิงทีไหลเลยนะยกตี้ได้เลยนะครับผม เอาเฮ้ยเรียบร้อยไปเลยแล้วครับ2ตัวเลยนะ <laughs> เรียบร้อยนะครับผม อย่างนี้นะเราก็ลองมาดูกันนะว่า กวนลอนะ มันจะทำ damage ได้ไหมไม่เกิด damage นะเพราะว่า เห็นไหมเพื่อนๆในทีมเราเนาะพลังมันเขาเรียกว่าไง มันมีคนที่เลือดลดนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ก็ถึกพอสมควรนะโจโฉนะ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเลือดมันลดลงเรื่อยๆนะ คือเลือดมันไม่ได้เต็มตลอดนะครับผมมันก็เลยจะไม่ค่อยเห็นประสิทธิผลและประสิทธิภาพเท่าไหร่เนาะ แต่อย่างที่ผมบอกขั้นต้นนะตอนนี้มันแค่นิพพานหนึ่งนะ ถึงไปอยู่ตัวแรกยังไงมันก็ ไม่ได้ใช้ skill อยู่ดีนะครับผมเพราะว่าโทสะมันไม่พอนะต้องรอนิพพาน2นะ อันนี้เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีนะแต่คาดว่า ถ้านิพพาน2น่าจะวันพรุ่งนี้แหละไม่เกิน น่าจะไม่เกินวันพรุ่งนี้ก็น่าจะนิพพาน2ได้นะ เพราะว่าผมก็มีทีมเอาไว้ดันด่านโดยเฉพาะเนาะเอาไว้ดันด่านด้วยนะครับผมเพราะไม่งั้นเราก็จะไม่สามารถรีวิวต่อไปได้เนาะว่า ของจะเอามาจากไหนอะไรอย่างนี้นะแต่หลักๆแล้วนะ ตีบอสอะไรต่างๆนานานะ ยกเว้นดันด่านนะผมก็จะใช้ทีมฮิวเนี่ยแหละ นะครับผมยกเว้นดันด่านอย่างเดียวนะอาจจะมีเปลี่ยนทีมบ้างปรับทีมบ้างเล็กน้อยเนาะเพื่อนๆเนาะ มันก็ยังไม่เห็นผลนะครับ เห็นไหมเลือดเราก็ลดลงไปเรื่อยๆนะ ข้ามไปเลยแล้วกันนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราไปเซตทีมใหม่นะแล้วลองมาดูอีกรอบหนึ่งนะเพื่อนๆ เราคราวนี้นะเราก็จะเปลี่ยนนะเปลี่ยนตำแหน่งนะเอาเป็นตัวหลักเราเนาะ ตัวหลักเรามาแทนซุนฮกเนาะแค่นี้พอนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปลองกับท่านแอบฟันใหม่เนาะ แล้วนี้อ๋อเราลืมเปลี่ยนถุงด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาถุงเอาใครมาใส่ให้ดี เอาจากหัวโตแล้วกันเนาะ เอาจากหัวโตมาใส่ให้กวนรอนะเอา เดี๋ยวพึ่งสิเดี๋ยวโถเอาออกมาก่อนนะครับ ใส่ไปเลยนะ ไปทีนี้เราก็ไปลองอีกทีหนึ่งนะครับ แต่อย่างที่บอกกับเพื่อนๆนะมันเป็น damage เดี่ยวเนาะนอกจากเราจะได้หินแสงดาวมานะ กับอีกอันนึงนะที่มัน damage หมู่นะมันจะมีแค่2หินนะที่เป็น damage หมู่ เรามาดูกันนะครับผมกับไซฮิลนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆเนาะที่กดติดตามกดไลค์ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะหรือกดถูกใจให้กับผมนะผมก็โอ้เป็น เขาเรียกว่าขอบคุณอย่างมากเลยนะเพราะเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับผมเลยนะ และสุดท้ายนี้นะเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามกดถูกใจและกดกระดิ่ง การแจ้งเตือนนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมด้วยนะเพื่อนๆอันนี้นะก็ผมก็จะเล่นทีมนี้นะ ก็เล่นทีมนี้แหละเพื่อนๆได้เห็นแน่นอนนะอนาคตข้างหน้าผมก็ไม่รู้ว่าถ้าได้หินทองมามันน่าจะดีขึ้นเป็น2เท่านะสำหรับตัวกวนรอนะเพื่อนๆ นะครับผมและสุดท้ายนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะเพื่อนๆกับเสียงเพลงหนึ่งฟินๆนะจากอะไรของโมซาร์ทหรือโมนาลิซาหรือโมอะไรนะเพลงเนี้ย <laughs> ผมชอบมากเลยนะ2คลิปแล้วนะคลิปที่แล้วก็เอาเพลงนี้ลง <laughs> นะครับผมนะก็ ผมฝากไปยาวๆนะเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนๆก็ดูพร้อมเพลงมาได้เลยนะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ